เอาวันนี้มาจะได้หมอ
โอ้วันนี้มากินอาหารญี่ปุ่น
อ๋อเป็นอาหารจะได้ทำเนี่ย
เป็น อาหารแบบสดๆนะครับ
อ๋อ
สดๆออกจากเตาจากจากขวดนะเฮ้ยจากขวดวะจากจากจากเตาจากจากหม้อไหเลยครับ
อ๋อกูเตือก็จะหันมันไหลอาหารญี่ปุ่นนี่ต้องมีไหลตามสายพานใช่ไหม
ครับ มันจะไหลตามสายพานเลยครับเวลาเขาอยากกินอันไหนเขาก็
อ๋อ
เก็บกิน อันไหนเขาเบาก็ปล่อยมันไหลไปเลยครับ
อ๋อ ปล่อยมันไหลตามสายพานเนาะในสายพาน
ครับ ปล่อย สายพานนี่เนาะ
โอ
ร้าน้นี้ ดีเยี่ยม
อ๋อ
สดทุกวันครับ ผมชอบ
อ๋อสั่งมาแล้วก็ครับนี่
โอ้หลายอย่างอ่ะ
เอ้า
โอ้
นี่เบาเถอะ
เอา
อ๋อ
เอา
ถ้าเบาก็ปล่อยไหลไปอะเนาะ
ปล่อยไหลมันจะไหลไปหาปะโทมันเป็นกิโลนะครับ นี่นะ มันไหลเป็นกิโลครับกลัวไปอย่าปะเขาเดี๋ยวอย่างอื่นมาเห็น
โอ้ตะกี้อันนั้นไหลมาเบากะ
นั่งรอไอ้สิ่งที่ต้องการมันกัน
เอ้ามายัง
โอ้นี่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 
โอ้มาแล้ว
นี่แหละนี่แหละ
โอ
โอ้้ยยังเหมาะเลยอะ
มันมันไหลมาเลยกันนี่อันนี้สิ่งที่ต้องการ เป็นได้ไหมครับ
อีอะสิ่งต้องการเสร็จแล้วเขาเอาตามไว้เดี๋ยวมันไหลไปเองครับผม
อ๋อ เอาแล้วกับแกมเนาะเอามาแล้ว
โอ้นี่ลูก
โอ้
โอ้ มันไหลไหมจับคอดี
ได้อย่างได้อย่างมาครับนี่ แกงอ่อม
ออมงัว
โอ้ อ่อมงัวน้อยมีแต่เอ็นโห
อืม
อืมอันนี้อันนี้ปล่อยให้ไหลก็ก็ว่าเก็บไว้
นี่เก็บไปของเขา
<laughs> เอ้าจะได้น่ะ เอ็นไง
เอ็น
เอาเอาเอาเฮ้ยนี่ยัง
เขากินเนี้ย
ร้านนี่อย่ามาอินดี้อัน โอ้
ผมหัวผมมากินนี่หลายรอบผมก็งงว่าเจ้าเจ้าของร้านจะได้อะไรมาเอาไป ก็ว่าเอ็นมันนักแล้วเขาฮื้อกะ
อ๋อให้เป็นแผนเพิ่น
ครับเป็นแผนเปิ่น
เอากวักมาอย่างนั้นอย่างไม่แหมนี่
โบกกันอย่าโบกรถเลยกันนี่รู้โบกโบกโอ้
เอา
เดี๋ยวโบกไปก่อนเลยอะ
อ๋อได้ได้ครบแล้วเนาะ
ตังจ่ายแล้ว
ตึงแกะ
ร้านนี้ถูกครับ กินแค่ มาถึงร้อยครับ
อ๋อ
แล้วโหครบยังครบชุดเลยครับ
แล้วอันนี้เนาะเฝ้านี่มันเฝ้าเนี่ย
โอ้โหมันนึงเฝ้าเอกอะผมก็ มาจะหลายอัน